สวัสดีครับผมสวัสดีแฟนๆที่รักนะครับในเครื่องเสียงทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ทางร้านอาทรเรานะครับ นำเสนอตู้มือสองที่เข้ามาใหม่นะครับผม จะพาแนะนำสินค้าตัวที่เข้ามาใหม่นะครับ เรามาดูตัวแรกเลย นะครับ เป็นตู้ บี วี ยี่สิบเอ็ด นิ้วครับของ M Audio นะครับผม นี่ครับดูโลโก้ด้วยครับของ M Audio นะครับ เป็นตัวตะแกรงปั๊มครับผมตะแกรงปั๊มอย่างสวยเลยครับสภาพตู้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มือจับเหล็ก นี่ครับดูนะครับผมโรงงานครับ ไม้แน่นๆเลยครับผม ที่ฝาหลังก็จะมีเป็นทีนัทนะครับเป็นน็อตทีนัทตัวยึดฝาหลัง นะครับ สเปคคอน สวยครับผมในสภาพนี้สวยมากนะครับ ราคาตัวนี้ก็ตั้งไว้อยู่ที่ สามพันหกร้อย บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็เข้ามาชมมาดูสินค้าได้ที่โกดังร้านอาทรอิเล็คโทรนิคส์ครับ นี่ครับผม มีตอนนี้สินค้าตัวนี้อยู่มีอยู่สิบสองใบนะครับผม บี วี ยี่สิบเอ็ด นิ้วของ M Audio แล้วก็ต่อมานะครับ ตู้ออเดอร์หกนะครับผม ของค่ายร้านไพศาลครับไพศาล ไพศาลอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เป็นออเดอร์หก ผมมีเยอะแยะเลยครับตัวนี้ มีในสภาพอย่างนี้ครับยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม สินค้ามีให้เลือกเยอะเลยครับตัวนี้มาเยอะเหมือนกันพี่น้อง นะครับ ท่านใดสนใจก็อยากจะดูสินค้าเชิญเข้ามาชมได้นะครับที่โกดังร้านอาทรอิเล็คโทรนิคส์ครับ ออเดอร์หก หมายแน่นๆเลยครับ ถัดมา เป็นเทอร์โบเทอร์โบโค้งนะครับเทอร์โบโค้ง สิบแปด นิ้วตัวนี้ของช่างน็อตนะครับผม นี่ครับผม เทอร์โบสิบแปด นิ้วเป็นเทอร์โบโค้งของช่างน็อต นะครับ ในสภาพที่สวย นะครับ ตัวนี้มีเยอะเหมือนกันนะครับ เข้ามา ยี่สิบสี่ ใบ แต่จะมีทั้งมือจับเหล็กและก็เป็นมือจับไม้ ส่วนงานตัวนี้จะไม่มีมือจับนะครับ ก็อยากให้เข้ามาชมเอามาเลือกดูเอานะครับผม นี่ครับข้างหลังสวยเลยครับผม Not Sound System นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูตัวถัดไปนะครับ ตามผมมาเลยครับผมจะพาดูสินค้าที่เข้ามาใหม่นะครับผมที่โกดังร้านอาทรอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้เราจะแนะนำเป็นตู้มือสองนะครับพี่น้อง มาเมืองด้วยครับผมตู้มือสองครับท่านใดสนใจเข้ามาเลือกมาชมได้นะครับผม มาดูตัวนี้ ตัวนี้มีสองใบเนาะ เป็น พี เอ็น แปดสิบ นะครับผมตัวของช่างพลนะครับ สภาพก็สวยอยู่นะครับพี่น้อง นะครับ ตะแกรงฉีกนะครับ เหลืออยู่สองใบนะครับมีเข้ามาทั้งหมดแปดใบ ตอนนี้ก็คงเหลือแค่สองใบนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมสำหรับคนที่ชอบ งานของ พี เอ็น นะครับจะเหลืออยู่แค่สองใบ ลองทักเข้ามาดูนะครับถ้าท่านใดสนใจมาจับจองไว้ก็ได้ครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทครับ ในสภาพที่ ถ้าเก็บสีนิดหน่อยสวยเลยนะครับเหมือนของใหม่เลย เป็นตู้เป็น เจ บินนะเนาะตัวนี้ เจ บิน เจ บิน สิบแปด นิ้วนะครับผม โอ้ใบเบอร์เริ่มเลยครับ เป็นตู้ เจ บินเต็มสูตรเขาเลยมั่งตัวนี้ นะครับสภาพสวยนะครับผม เป็นตะแกรงปั๊มสีขาว ข้างในครับ ฝุ่นจับนิดหน่อยนะครับ แต่ไม้แน่นๆเลยครับผม นี่ครับ เป็นตัวเต็มเขามั่งมั่งตัวนี้ เสียงดีครับผมตัวนี้ทดสอบเสียงดูแล้วนะครับ ตัวนี้มีอยู่สี่ใบฟาตินสิบแปดนิ้วตัวนี้มีมาสี่ใบ ในราคาใบละ สองพันสองร้อย บาทนะครับถ้าท่านใดสนใจในตู้หน้าเปิดนะครับ เข้ามาชมมาเลือกดูกัน ส่วนตัวข้างๆกันก็เป็นมาตินเหมือนกันครับมาตินสิบแปดนิ้ว ของ ดี เอ็น พี ดี วี เอ่อ เอ็น พี ดี เนาะ นี่ครับ ของเขาโลโก้เขาติดไว้เป็นของ เอ็น พี ดี เป็นตะแกรงปั๊มด้วยนะครับ มีสองใบครับผม ตัวนี้ก็ประมาณเจบิน ตู้เจบินนะครับตัวนี้มีสองใบ แกงปั๊มของค่ายนี้ครับ สวยครับผมงานอย่างสวยเลยนะครับ ข้างในยังเอี่ยมๆอยู่ครับพี่น้อง ตัวนี้ราคา อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเองนะครับผมถ้าท่านใดสนใจก็เข้ามาเลือกมาชมดูหรือทักมาก็ได้นะครับ จับจองไว้ก่อนได้ครับผม เผื่อไม่ทันนะครับ อ่าต่อมาก็มาดู เทอร์โบเทอร์โบโค้งนะครับ เทอร์โบโค้งสิบแปดนิ้วของช่างดาว นี่ครับตัวนี้จะมี รูเจาะอยู่ข้างบนนะครับผม เป็นเทอร์โบโค้งสิบแปดนิ้วนะครับ ตัวนี้งานเดิมๆยังไม่ได้เก็บสีนะครับพี่น้อง นะครับ สภาพโดยรวมสวยมากเลยครับ เก็บสีเข้าไปเหมือนใหม่เลย นะครับสำหรับเทอร์โบตัวนี้ เทอร์โบโค้งตัวนี้มีทั้งหมดอยู่สิบใบนะครับท่านใดที่สนใจใน ในตู้สูตรของเทอร์โบนะครับผม มีทั้งหมดอยู่สิบใบนะครับ เข้ามาเลือกมาชมดูครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับผม เอาหมดรถได้นะครับ ราคาคุยกันได้ครับ ตะแกรงอย่างสวยเลยครับพี่น้องครับ ตัวนี้ถ้าเก็บสีแล้วเหมือนใหม่เลย อืม ส่วนสูตรอื่นก็เยอะเลยนะครับผมสำหรับตู้มือสองนะครับ นี่ครับ ยาวตรงนี้ไปโน่นแหละ เป็นมือสองทั้งหมดเลยครับอยู่ซอยนี้